หลวงปู่ทวดวัดท่าไทรจังหวัดสุราษฎร์ธานีปีสองห้าสามเจ็ดนะครับพิมพ์หน้านิยม สองสี่นะ หน้าเหมือนน่าจะเป็นเหมือนปีสองสี่ฝังตะกรุดนารายณ์แปลงรูปสองดอกนะครับ พระหลวงปู่ทวดนะครับ <coughs> พิทพุทธาภิเษก วันเสาร์ที่ห้ากุมภาพันธ์สองห้าสามเจ็ดนะครับ เกจิร่วมอธิษฐานจิต อาจารย์นองวัดไซขาวนะครับเจ้าพิธี หลวงพ่อนวลปุริสุทโธวัดเสาวัดไส้ไส้ล่านะครับหลวงพ่อเอ็น วัดเขาละหูหลวงพ่อสมปองวัดสว่างประชาลม หลวงพ่อเขียววัดห้วยเงาะหลวงพ่อแดงวัดไร่แตงทอง ส่วนผสมมวลสารนะครับว่านร้อยแปดว่านเสน่ห์จันทร์ทุกชนิด เกสรร้อยแปดเกสรดอกไม้นานาชนิด <coughs> ดินศักดิ์สิทธิ์ดินดำกากยายักษ์ผงไม้งิ้วดำ ด้านหลังโรยแร่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ฝังตะกรุดนารายณ์แปลงรูปสองดอก <coughs> นี่นะมวลสารสุดยอดนะครับ ฝังตะกรุดนารายณ์แปลงรูปสองดอก ปลุก ปลุกเสกพิธีใหญ่ปีสามเจ็ดนะอาจารย์นองเป็นเจ้าพิธีนะครับ มวลสารศักดิ์สิทธิ์นะมวลสารก็เป็นมวลสาร มีคุณอยู่แล้วนะครับแล้วก็มา ปั๊มนะเป็นหน้าหลวงปู่ทวดปีสองสี่นะครับสองห้าสองสี่ คล้ายๆกับเนื้อว่าน ปีสองสี่ มีมาด้วยกันห้าองค์นะครับ แบ่งปันห้าองค์เอาองค์ละห้าร้อยบาทรวมส่งนะครับ ของดีราคาไม่แพงนะ ของดีราคาเบานะครับหลวงปู่ทวด ปีสามเจ็ดอาจารย์นองเจ้าพิธีปลุกเสกนะครับฝังตะกรุดนารายณ์นะฮะ ใครสนใจก็ ทักไลน์เข้ามานะครับ ไอ ดี ไลน์ เอ ซี เอ แอล แอล วี อี ที อี นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ